สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้ day ที่ สี่สิบห้า นะคะ ของเส้นทางรวยเวอร์ชั่นที่ สาม นะคะ ที่นิตาได้ออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ บนโลกใบนี้นะคะ แบ่งปันโดยการนำ เอ่อ เรื่องราวดีๆ คำสอนดีๆ แล้วก็วิธีคิดของครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ ราชินีกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ซึ่งวันนี้นิตาไปเรียนรู้จากผู้นำของระบบ ที เอส ดับเบิลยู ค่ะ ซึ่งเป็นระบบขายของออนไลน์ของครูสิตานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ การที่เราจะออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ในยุค ห้าจี นี้นะคะ ง่ายๆเลยคือออกมาสร้างตัวตนบนกล้องหน้ากล้องของคุณเนี่ยแหละค่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดไลฟ์สดผ่าน Facebook นะคะ หรือว่า Instagram ไลน์ อะไรก็ได้นะคะ เข้าไป ออกหน้าสื่อบ่อยๆนะคะ เมื่อคุณ รู้แล้วว่าการออกหน้ากล้องมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากอะไรเลยนะตอนนี้นะคะ แค่เรามีแบรนด์ของตัวเองค่ะ ตัวเรานั่นแหละค่ะ คือแบรนด์ชั้นเยี่ยมนั่นเองนะคะ เมื่อเราออกมาให้มากพอ การที่เราใช้แอปพลิเคชันต่างๆบนโลกออนไลน์นี้นะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกช่องทางสามารถทำให้เราสร้างตัวตนได้ง่ายๆ และอีกหนึ่งแอปพลิเคชันอันนี้นะคะ ก็คือ TikTok นั่นเอง การที่เราจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์โดยผ่านการ TikTok นะคะ เมื่อก่อนเราก็เล่นกันเนาะ มีความคิดที่ว่า TikTok จะทำให้เราเกิดความสนุกสนานได้ เพราะมันเป็นคลิปสั้นๆ เพราะเป็นคลิปแค่หนึ่งนาที บางอย่างเราอาจจะมีความคิดที่ เอ่อ ทำให้เราไม่สามารถได้แบ่งปันเรื่องราวได้ เราแค่เปลี่ยนจิตตั้งต้นค่ะ ครูผู้นี้แค่เปลี่ยนจิตตั้งต้นค่ะ นำตัวเองเข้าไปขอโทษ TikTok นะว่าต่อนนี้ฉันไม่ได้เข้ามาเพื่อเล่นๆ ฉันไม่ได้ทำมาเพื่อ เพียงสนุกไปวันๆเท่านั้น แต่ฉันจะร่วมมือกับ TikTok ขอโทษนะที่ฉันคิดแบบนั้น และขอบคุณนะ TikTok ที่เราจะร่วมมือกันสรรสร้างเรื่องราวดีๆ แบ่งปันให้กับผู้คนอีกมากมายทั่วโลกนี้ได้รับรู้ว่าสิ่งที่ฉันได้ออกมา ไม่ว่าจะเป็นการใช้สินค้ากินสินค้าหรือแบ่งความรู้ดีๆ สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรา อยากจะให้อ่ะ เมื่อเราให้มากพอ เมื่อเราเป็นผู้ให้ที่มากพอ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แห่งนี้มั่งคั่งเหลือเฟือค่ะ ก็พร้อมที่จะ ตอบแทนเรา หรือว่าสะท้อนกลับมาในสิ่งที่เราทำมากกว่าที่คิด มากกว่าที่ขอ และต่อเนื่องแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ วันนี้แค่คุณเปลี่ยนจิตตั้งต้นของคุณใหม่นะคะ ว่าคุณจะสรรสร้างโลกใบนี้กับทุกๆแอปพลิเคชันที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนจะสามารถทำให้คุณแบ่งปันเรื่องราวดีๆได้ วันนี้นิตาออกมาแบ่งปันกับทุกคนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใน day ต่อไปนะ